สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะอ่ะ
อ่ะเชิญ
ขอบคุณมากทุกคนนะคะวันนี้
เชิญพี่นนท์ด้วย
ได้จ้ะถ่ายรูปหน่อย ให้หน่อยเดียว
ไม่เขาบอกว่าถ่ายรูปหน่อยไม่ได้ถ่ายรูปซาร่า
อ๋อไม่ได้ถ่ายรูปล่าโอเค
<laughs> รอเล่น
เอาละทุกคนหากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
มา มา
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขอากาศร้อนก็ไม่เป็นไรพอพวกเรามาอยู่ด้วยกันจงปรบมือพัน นี่
โอ้โห
มีไหมมีไหมมีไหม
ฮะ
มีไหม
มีให้ไปหมดแล้วให้ไปแล้วเมื่อกี้
วันนี้
วันนี้ดีใจมากนะครับได้มีโอกาสมาร้องเพลงที่นี่ของผมเนี่ยเป็นปีที่สองแล้วพี่พี่ซาร่ามากี่ปีแล้ว
อ่ะ พี่มาทุกปีนะพี่มาทุกปีเพราะพี่ผูกพันกับน้องๆทุกคนใครจำได้บ้างว่าพี่เคยมาแล้ว
ออกมาทุกปีเลยเหรอ อ๋อ
สองหนึ่งสอง
เออวิจักรแลเปียกขอโทษ
เคยเคยเคยเจอเคยเจอพี่ไหมพี่เคยมาปีหนึ่งจำได้เปล่า ตอนนั้นน่ะพี่จำได้ว่ามีน้องๆมาเล่นเกมแล้วก็เขาให้เขายกมืองี้แล้วพี่ก็ดึงกางเกงเขา
ใช่ ดูเราเป็นคน
พี่
แกล้งเด็กนิสัยไม่ดีนะคะ
ฮามากสวัสดีคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
แต่ต้องบอกว่า สวัสดีนะคะวันนี้ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนโตขึ้นมากเลยนะ
ใช่ครับ
ผ่านมาหลายปีน้องๆสูงขึ้นแต่ทำไมพวกพี่ยังตัวเท่าเดิม
<laughs> เราผู้ใหญ่แล้วเราผู้ใหญ่แล้ว
อ่านะคะอ่ะวันนี้น้องนนท์มาด้วยนะคะต้องบอกเลยว่าน้องนนท์ก็มาทุกปีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ปกติจะมาเล่นเกมกัน
เมื่อก่อนนนท์นี่ตอนมาแรกตอนมาครั้งแรกตัวเท่านี้
อันนั้นเขาน่าจะนอนมานะ
ลืมลืม ใช่
เอาละค่ะวันนี้
ครับ
ครับ
พิเศษนะเราจะมีการแข่งขันช่วงนี้ต้องบอกเลย
อ่า
ครับผม
ว่าการแข่งขันมาแรงมากวันนี้แข่งอะไรรู้ไหมแข่งอะไร
เฮ้ย
ใครใครใครรู้ยกมือใครรู้ยกมือ
ยังยัง
อ้าว
แข่งอะไรครับแข่งอะไรแข่งอะไร
เรา เราก็ยกมันรู้แข่งอะไรครับ
นี่
อ๋อเปล่าเขาเขาเขากันเขาคันเขาเกาแขน
เฮ้ยแข่งแรปเหรอ
เกาแขนไม่ได้ยกมือ
วันนี้นะคะเราสามคนจะ
คันเขาคัน
ครับ
มาเป็นกรรมการในการแข่งขันระดับเอเชียตะวันกลางเฉียงออก
เฮ้ยตะวันออกเอ้ยอะไรวะ
ไม่มีครับ
พี่เรียนสังคมที่ไหน
ภาค
พี่ตกครับพี่ตกอ่ะ
ภาคไหนของคุณเนี่ย
วันนี้นะคะบอกเลยว่าครั้งแรกในดวงประทีปนะคะมูลนิธิของเราจะมีการแข่งขันแรปเปอร์
ครับผม
โย่โย่ แรปแรปด้านหรือแรปเงา
คนละแรปอะไรคนละแรป
คนละแรปคนละแรป
เอาคนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
โอ้นะคะอ่ะคุณแม่คะ คุณแม่
ลูกเป็นแต่เคี้ยวหมาก
อ๋อ นี่คุณแม่น่าจะดูจีดากอนมาแน่ๆเลย
ซึ่งวันนี้นะคะ
ทำไมครับ
แบบสีผมไงสีผม
อ่าสีเดียวกันสีดากอน
คุณแม่วัยรุ่นนะคะวันนี้นะเราก็ได้เกียรตินะคะมีกรรมการอีกสองท่านจะมาร่วมตัดสินกับเราในวันนี้
อีกสองท่าน
ใช่ครับ
ด้วยนะขอเรียนเชิญคณะกรรมการอีกสองท่านนะคะก็คือน้องที่มาเล่นวอรินเมื่อสักครู่นี้นะคะรวมถึงลูกเจ้าของนะคะลูกของคุณคุณแม่ดวงประทีปนะคะ
ครับไม่ใช่
ครับ
อ๋อ
ที่จะมาช่วยตัดสิน ปรบมือ
ขอเสียงปรบมือด้วย
ก่อนอื่น
ขอ แนะนำตัวครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมแนะนำตัวอีกครั้งนะครับชื่อต้นกล้วยนะครับ
ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ให้ถ่าย สิบสี่ดีมากมาเอาเงินข้างหลังนะฮะ ยี่สิบยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
อ๋อยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้ อันนี้
โอ้โห
อ่าพี่เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองขวบ จะ
อ่าเออสิบสิบวันเหรอ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันหลัง